กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแซะ หมู่ที่ หก ตำบลสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับเงินพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน แปดพัน บาท หมู่บ้านมีการดำเนินงานที่นำผลประโยชน์มาใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการจัดกิจกรรมการระดมเงินทุนเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันมีเงินทุน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท โดยมีการดำเนินงานของกองทุนแม่ดังนี้ มีคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน ยี่สิบห้า คน ขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินด้านการประชาสัมพันธ์ ให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญและบทบาทของกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อแสวงหาวิธีแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน สำหรับการแก้ไขผู้ที่มีพฤติกรรม จะใช้หลักสันติวิธีกับวิถีวัฒนธรรมชุมชน คุ้มครอง ให้อภัย ให้โอกาส ถือว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วยที่ต้องคอยช่วยเหลือกันในที่ประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน ขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินด้านการดูแลครัวเรือนสมาชิก มีครัวเรือนเข้าร่วมโครงการเริ่มต้นจำนวน ยี่สิบห้า ครัวเรือน ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือน และมีการรณรงค์การประชาสัมพันธ์ ให้ครัวเรือนในหมู่บ้านเข้าร่วมให้ครบทุกครัวเรือน มีการติดตามครัวเรือนสมาชิกเป็นประจำทุกเดือน กฎระเบียบกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแซะ มีการกำหนดกฎระเบียบ หลักปฏิบัติไว้ร่วมกัน เจ็ด ข้อ เพื่อให้การดำเนินการกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด และตอบสนองพระราชปณิธาน จึงกำหนดกฎระเบียบการบริหารกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นหลักปฏิบัติของหมู่หกบ้านแซะไว้ร่วมกัน และยึดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด การมีส่วนร่วมของสมาชิกในการดำเนินงานทุกขั้นตอน หนึ่ง พลังแผ่นดินแก้ไขปัญหายาเสพติด ยี่สิบห้า ตาสับปะรด โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้าน แกนนำอาสาสมัคร สอดส่องดูแลเป็นประจำทุกเดือน สอง แผนการแก้ไขปัญหาผู้เสพติด มีการคัดกรองตรวจค้นหาสารเสพติดในเยาวชนกลุ่มเสี่ยงทุกเดือน สาม การติดตามหลังการบำบัด ออกเยี่ยมเยียนสอบถามพูดคุย ปรับเปลี่ยนทัศนคติเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สี่ ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้ห่างไกลจากยาเสพติด ห้า จัดเวรยามดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในยามค่ำคืน หก มอบประกาศเกียรติคุณแก่ครัวเรือนปลอดยาเสพติด การจัดทำบัญชีในการรับจ่ายเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันมีเงินรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท ซึ่งแยกออกเป็นเงินพระราชทานขวัญถุง แปดพัน บาท เงินทุนด้วยวิธีแห่งปัญญา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ บาท และเงินทุนด้วยวิถีแห่งศรัทธา การบริจาค สองหมื่ สองพันหกร้อยหก บาท กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมกับส่วนราชการ สำนักงานพัฒนาชุมชนและปกครองอำเภอเทพา เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด เสริมสร้างความเข้มแข็ง สร้างภูมิคุ้มกันของครอบครัว กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อเด็ก เยาวชนและกลุ่มเสี่ยงมีการจัดสวัสดิการให้แก่เด็ก คนพิการ คนชรา ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาล กรณีเสียชีวิตมอบเงินชดเชย มีการสนับสนุนส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม ปลูกฝังให้กับเยาวชน ส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้เห็นโทษภัยของยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมร่วมกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ถึงโทษภัยของยาเสพติด โดยให้เยาวชนในชุมชนออกมาร่วมกันเดินรณรงค์ภายในหมู่บ้านและชุมชนเป็นประจำทุกปี การค้นหาหรือสำรวจผู้เสพยาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแซะ ร่วมกับส่วนราชการ รับนโยบายกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำทุกเดือน ร่วมกับชุมชน โรงเรียน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเทพา และตำรวจ ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการฝึกอบรมชลบ และมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบหมู่บ้าน ช่วยเหลือฟื้นฟูจิตใจผู้เสพที่กลับตัวให้ได้รับการบำบัดรักษาและเตรียมความพร้อมชุมชน ครอบครัวเพื่อให้โอกาสคนกลุ่มนี้ได้กลับเข้าสู่ชุมชน มีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเป้าหมาย เพื่อเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีการดูแลผู้เสพหลังการบำบัด ไม่ให้หวนกลับไปเสพยา ส่งเสริมอาชีพ เพิ่มทักษะด้านอาชีพ สำหรับกลุ่มเสี่ยงผู้เสพหรือผู้ค้าที่กลับตัว และผ่านการบำบัดแล้วโดยการจัดการฝึกอบรมอาชีพการเลี้ยงวัว และซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้กับกลุ่มเสี่ยง ผู้เสพ ผู้ค้าที่กลับตัว เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการสร้างอาชีพ ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวในอนาคต เป็นแหล่งศึกษาดูงาน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแซะ เป็นแหล่งศึกษาดูงาน มีการแลกเปลี่ยนความรู้ เป็นต้นแบบแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับเยาวชนกลุ่มเสี่ยง โดยใช้ชื่อว่า ศูนย์เพื่อนใจต้านภัยยาเสพติด การเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกับกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านอื่นๆ มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกันกับกองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนอื่นๆ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน และเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองของการแก้ไขปัญหา วิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแซะ ได้รับการอบรมความรู้ด้านกฎหมาย โทษภัยของยาเสพติด การฝึกระเบียบวินัย และการกลับเข้าสู่สังคม เพื่อพัฒนาศักยภาพให้สามารถเป็นวิทยากรกระบวนการเองได้ พัฒนาการทำงานของหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ก่อนจะมาเป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแซะ หมู่ที่ หก ตำบลสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เป็นหมู่บ้านที่มีลักษณะการปกครองแบบพี่น้อง คนในชุมชนมีความรักใคร่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จากสังคมที่มีการดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเทพา ได้คัดเลือกหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ระดับพออยู่พอกิน โดยพิจารณาจากความพร้อมด้านต่างๆ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชน และการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน มีกิจกรรม To be Number One ประชุมขับเคลื่อนเป็นรูปธรรม กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแซะ ร่วมกับโรงเรียนบ้านแซะ ได้จัดกิจกรรมโครงการ To be Number One โดยให้เด็กนักเรียนจัดการแสดงเต้นประกอบดนตรี เพื่อเป็นการทำกิจกรรมสร้างความสุขในเวลาว่างหลังจากเลิกเรียน เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ห่างไกลจากยาเสพติด